เหรียญ10 บาทปี 31 นะคะจำนวนผลิตเพียง 16,000 ขออภัยค่ะ 600,000 ค่ะ ไปใหญ่แล้วขออภัยอีกทีนะคะเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่10 บาทปี 2531 จำนวนผลิตนะคะ 60,200 เหรียญอ่ะป้านาเอาให้ดูเลยดีกว่าจะได้ ไม่ผิดไม่พลาดเนาะ อันไหนก็ได้เนาะ ค่ะคือ เนี่ยค่ะใบที่เป็นแผงแบบนี้เขาจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยโอ้โหดูไหมไม่ช้ำเลยเห็นไหมคะเนี่ยป้านายังไม่กล้าหยิบไม่กล้าเล็บจิกเลยกลัวช้ำ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา10 บาทพุทธศักราช 2531 คศ 1998 1988 นะคะ อันนี้ก็รายละเอียดของเหรียญ รายละเอียดของเหรียญนะคะ ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 13 เดือนกันยายน พ.ศ. 2531 จำนวนผลิตเห็นไหมบอกเรียบร้อย 60,200 เหรียญโลหะ2สี น้ำหนัก 8.5 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มม. ขอบเฟืองสลับเรียบ ชนิดราคา10 บาท เรามาดูรายละเอียดตรงนี้ต่อ นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกเลยเห็นไหมคะจะเป็นแบบนะนักสะสมเก็บแผงอ่ะเขาจะมีแบบตรงนี้ค่ะเรียกเหมือนกับ ที่มาที่ไปอ่ะเนาะเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์ของสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยค่ะด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามวรวิหาร วรมหาวิหารค่ะ ออกใช้เมื่อวันออกใช้เป็นสกุล เงิน <coughs> ครั้งแรกเมื่อวันที่ <coughs> พ.ศ. 2531 ค่ะ โดยผลิตเป็นโลหะ <coughs> เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีแทนการใช้ธนบัตร10 บาทที่ได้ยกเลิกไปแล้วถูกไหมคะ แทนธนบัตรที่ยกเลิกไปแล้วไปถึงธนบัตรก่อนหน้าเหรียญนี้นะคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นเหรียญนี้ก็จะเป็นธนบัตรหลังพระบรมรูปทรงม้านะหลายคนจะจำได้แบงค์10สีเทาอะค่ะ หลังเราเรียกกันว่าหลังม้านะคะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะคะเหรียญ10 บาทปี 2531 จึงเป็นเหรียญกษาปณ์เหรียญแรก เหรียญกษาปณ์ชนิดราคา10 บาทเหรียญแรกที่ผลิตออกใช้หมุนเวียน ซึ่งณตอนนั้นเราใช้แบงค์อยู่ หลายๆคนนะคะจะมองเหรียญว่าด้อยค่ากว่าแบงค์แบงค์นี่จะใหญ่กว่าเหรียญนี่จะด้อยกว่าคนจึงไม่นิยมนำแลกออกมาใช้ค่ะเหรียญกษาปณ์ ปี 31 จึงเหลืออยู่ในคลังนะคะคนไม่นิยมยังไม่นิยมเท่าที่ควรยังไม่ได้รับความนิยมมากนักค่ะ เหรียญจึงค้างอยู่ที่คลังเขาจึง ทำการผลิตออกมาเป็นที่ระลึกนะคะ คือแผงแรกคือแผงสีฟ้านี่ค่ะ จำหน่ายออกมาเป็นแผงที่ระลึกแผงสีฟ้า จำหน่ายในราคา300 บาท ค่ะได้รับความนิยมสูงมากนะคะ คนนิยมนำออกมาเป็นที่ระลึก300ตอนนั้นซื้อมา300ขาย500 1,000ค่ะ พอ รุ่นนี้จำหน่ายหมดนะคะเขาเว้นระยะสักระยะเดียวไม่นานนักเขาก็ทำแผงนี้ขึ้นมาอีกแผงสีเขียว ขายที่จำหน่าย300 บาท เช่นกัน300 บาทก็ ช่วงนั้นออกจากกรม300คนก็มาขาย500 800 500 800ก็ถือว่าสูงแล้วอะค่ะ ช่วงนั้นนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือที่มาที่ไปของเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนชนิดราคา10 บาทปี2531